จากทางเข้านะครับที่มุ่งมั่วเข้าไปฝั่งนู้นนะ นึกว่าจะปั่นแล้วเข้าไปข้างในด้านในปรากฏว่า ปั่นไปปั่นมาวนออกมาถนนเหมือนเดิม ก็เลยออกถนนมา เดี๋ยวก็จะเข้ากันไปตรงนี้นะครับข้างใน อ่างเก็บน้ำบางพระก็คือตรงหน่วยพิทักษ์ป่าเนินวังหินนะครับผม เข้าไปตรงนี้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ดูนกนะอันนี้เข้าไปได้แน่นอนนะครับผม ทางใหญ่ทางโตนะครับเชิญเลยครับ อะไรครับ เขาเข้ากันไปแล้ว 3-4 คันครับไปแล้วไปแล้วครับ เขาเข้ากันไปแล้วไป ทางนี้ทางหลักเลย ก็ตอนแรกจะไปทางที่มัน adventure นะครับตอนที่ไปกับเพื่อนโต้งนะครับ อันนี้ปรากฏว่า เข้าไปแล้วเราก็ ไม่แน่ใจเนาะ ว่าวนไปวนมาดันไปวนทางออก นะครับ อันนี้ก็แน่นอนละครั้งนี้ใช่แน่นอน ทางหน่วยพิทักษ์ป่าเนินวังหินเนี่ย นะครับ มันมี สภาพทางที่ ปั่นเลาะ ด้านในอยู่นะครับ เราต้องใช้เกียร์ช่วยนิดนึงนะฮะทรายมันนิ่มๆอยู่แล้วเรามาเกียร์เบาๆครับ โอเค เพื่อนๆเห็นไหมสวยไหม มันเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็เป็นทางไอ้จุดตรงนี้ทางมันขาดนะฮะแต่ไปได้ไปถึงกัน นะครับผมมาครับ บางนี้ครับไปนู้นก็ไปได้แต่เขาเอาไม้กั้นไว้จริงๆมันก็ไปได้แต่เราไปอ่ะ ในเอ๊ะเห็นไหมเอ๊ะเห็นข้างหลังนี้ไหม นะมองไปที่จอดรถแล้วมองไปเห็นว่าทางมันขาด ตรงนี้คือถ้าเมื่อกี้ถ้าเราไปได้นะตรงในถ้าเราไม่หลงมาแต่แรกนะเราจะปั่นไปเรียบข้างในแล้วก็พอถึงนี้ทางมันขาดเราต้องจูงรถข้ามมันเป็นสะพานไม้กับสะพานเหล็ก
เลิศ ดีนะที่เราไม่ได้มา
โอเคครับไปตามทางเลยครับ เพื่อนบอกสนุกมากไว้รอบหน้าจะมาอีกนะครับแล้วก็ จะชวนเพื่อนคนอื่นมาด้วย ก็มันสัก กี่โมงแล้วล่ะ6 โมงแล้วมั้ง โอ้โอ้โอ้เบรกอยู่ไหม ขอ control รถก่อนนะฮะ โอเค สภาพทางด้านใน ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเลยไปเลย เนี่ยพี่น้องดูวิวข้างในมันดิ มันก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำข้างในมีนกมีอะไรนะฮะ แล้วก็มีคนมาพักผ่อนหย่อนใจนะฮะ ตามอัตภาพนะครับ ก็เป็นทาง ถนนอิฐตัวหนอนนี่กว้างประมาณ3 เมตรนะกะด้วยสายตานะครับ3 เมตร ก็มอเตอร์ไซค์ สวนกันได้จักรยานสวนกันได้ถ้ารถยนต์วิ่งมานี่วิ่งได้คันเดียวนะครับ มอเตอร์ไซค์ต้องหรือจักรยานต้องหลบชิดริมหรือว่าต้องลงไหลทางไปเลยนะฮะลงไปตรงดินเลย นะครับเพราะทางมันแคบอยู่นะฮะ นี่จะ6 โมงแล้วนะ เราจะมีนกมีอะไรมันก็คงจะบินกลับรังมันละ มาช่วงเช้าก็มี ควายอะเป็นฝูงเลยเยอะเลย เดี๋ยวรอเพื่อนตรงนี้นะครับเนี่ย มีรถเข้ามาด้วย นี่ก็เป็น อาณาบริเวณสวนด้านในนะครับ ฮะ เดี๋ยวก็ตามกันมานะครับ ดินมันจะนุ่มๆนิดนึงนะฮะ ดินมันจะนุ่มเท้านิดนึงนะครับพยายาม control เกียร์ รักษาการทรงตัวนะครับพยายามหลีกเลี่ยงดินที่มันหยุ่นๆนะฮะ หรืออาจจะกระเทือนนิดหน่อย มาตรงนี้แล้วกันผมว่าตรงนี้มันดินมันแน่นกว่านะครับ ขี่บนหญ้าเลยก็ได้ก็พอโอเคอยู่ นะฮะ ให้มีใครมาเปิดเพลงด้วยนะเสียงดังน่ารำคาญนะครับ ปกติเขตพวกนี้จริงๆเขาไม่ได้ให้ อนุญาตให้ใครมาทำอะไรได้นะครับ มาล่าสัตว์มาตกปลาอะไรไม่ได้เลยนะ ผมก็ถือว่าเขา อนุโลมนะฮะ อ๋อดินมันนิ่มเนาะ มันจะเราจะไปตรงบ้านหลังเก่ากันนะครับ มันจะเป็นฐานบ้านหลังเก่าที่พังอยู่นะไปจอดตรงนั้นกัน โอ้ นะฮะ